สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายในเรื่องจิตเดิมแท้กันต่อนะคะ ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านที่รับฟังอย่างสบายสบายนะคะ ปล่อยกายปล่อยใจให้เบาสบาย ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็งนะคะ ทำตัวเบาๆสบาย โล่งโปร่งว่าง สบายสบาย เข้าไปรับรู้จิตเดิมแท้ของตนเองแล้วก็รับฟังไปด้วยนะคะ สภาวะของจิตเดิมแท้นั้น ก็คือความเบาโล่งโปร่งว่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกๆคนนะคะ ขอแค่ให้เราทำกายทำใจของเรา เบาสบาย ใกล้เคียงกับสภาวะของจิตเดิมแท้ แล้วเราก็จะไปสัมผัสรับรู้ถึงจิตเดิมแท้ได้เองนะคะ การเข้าไปรับรู้จิตเดิมแท้ของตนเองนั้น ไม่ใช่การทำสมาธินะคะ และก็ไม่ใช่การเข้าฌาน เป็นการนั่งดู ยืนหรือนอนหรือเดินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถกลับเข้าไปดูจิตเดิมแท้ของตนเองได้หมดนะคะ และไม่ใช่การตั้งสมาธิอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ แต่เป็นการปล่อย การวาง การละ การทำจิตใจให้เบาสบาย ว่าง สงบ มันคนละตัวกับสมาธินะคะ เป็นการอยู่เหนือสมาธิค่ะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจ แต่เราเป็นการปล่อยให้ตัวเรา จิตใจเรากลับไปสู่ธรรมชาติของตนเอง กลับไปสู่จิตเดิมแท้ ที่เป็นจิตที่แท้จริงของตนเอง มันจึงง่ายและสบาย ทำได้ง่ายตลอดเวลา โดยไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางอะไรนะ ถึงแม้เราจะรับรู้จิตเดิมแท้ของเราอยู่เนืองๆ แต่เราก็สามารถรับรู้สิ่งภายนอกได้ตามปกติ สามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ จึงสามารถกลับเข้ามาอยู่กับจิตเดิมแท้ พร้อมกับการใช้ชีวิตประจำวันไปด้วยก็ได้นะคะ แม้แต่เวลานอน ยิ่งสามารถกลับเข้ามาอยู่กับจิตเดิมแท้แล้วก็หลับไปกับจิตเดิมแท้ยิ่งดีนะคะ จะทำให้ร่างกายและจิตใจได้พักได้ผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ เป็น